ค่ะอยู่กันในช่วงสุดท้ายกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมาเปิดสายสดหน้าไมค์กับอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดากันต่อ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เราจะมาดูกันว่าบ้านคุณผู้ชมเนี่ยหันทางทิศไหนและรหัสบ้านเป็นยังไง ควรจะจัดห้องจัดบ้านจัดมุมเป็นยังไง เมื่อกี้ค่ะ มีคำถามคำถามหนึ่งถามว่า
ครับ
ถ้าบ้านอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วเรามาอาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์
ครับ
ควรจะดูฮวงจุ้ยที่บ้านหรือที่อพาร์ตเมนต์คะอาจารย์
ในลักษณะตรงนี้นะครับ ดูจากที่บ้านเป็นหลักและก็ควรดูที่อพาร์ตเมนต์ด้วยเนื่องจากว่าบ้านตรงนู้นนะครับส่งผลกับคนในครอบครัวนะครับพร้อมทั้งบริวารนะครับ
อืม อืม
ถึงแม้เราจะอยู่ต่างจังหวัดก็จริงอยู่แต่บ้านดั้งเดิมก็ส่งผลอยู่เช่นกันครับ
อ๋อ ก็คืออันนี้จริงเป็นบ้านที่เราเกิดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะสายต่อไปค่ะ เป็นสายจากคุณนัทจากจังหวัดพิษณุโลก คุณนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ถามเลยค่ะ
ครับ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่ทิศทิศใต้อะค่ะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วห้องนอนอยู่ทิศ ทิศตะวันตกอะค่ะพอเขาเข้ามาก็เจอห้องนอนเลย
ครับ
อืม
ครับ
แล้วแล้วอยากอยากจะถามอาจารย์ว่าเออเห็นอาจารย์บอกละละอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ อ่าคุณ
รหัสสำคัญไอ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 มงคลตรงไหนอะคะม
ครับ
ค่ะ
งมงคลอะค่ะ
เดี๋ยวจะ
หลังหลังบ้านตรงนี้ทิศทิศเหนือใช่ไหมหลังบ้าน
อ่า
หลังบ้านทิศเหนือใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในลักษณะของบ้านตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ทิศที่เป็นมงคลนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศใต้ครับ
เหนือเหนือออก ใช่
จึงเป็นบ้านรหัสหนึ่งนะครับ
รหัสหนึ่ง
อืม
รหัสที่หนึ่งครับ
มุมที่ดีมีมุมไหนบ้างคะอาจารย์
ก็เป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ
เหนือ
ทางด้านทิศตะวันออก
ทิศเหนือก็หลังบ้านหลังบ้านนะสิคะ
ใช่ค่ะคือ
ครับ
อ่ารหัสบ้านเนี่ยเราจะดูว่าทิศหลังบ้านเป็นหลักค่ะ ว่าหลังบ้านหันทางไหนจะเป็นรหัสอะไรห้องที่ดีควรอยู่ตรงไหนอะไรอย่าง
อ๋อ
ครับ
เงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วห้องที่อยู่ตรงไหนอะคะ หลังบ้าน
ไปแล้ว
หลังบ้านเหรอคะ
ค่ะ
ครับ
ฮัลโหลอาจารย์คะ
ค่ะ
ยังอยู่ปะคะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะได้ยินค่ะ
ครับ
ถามต่อเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์คะจะขอถามอาจารย์นิดนึงคือไอ้ที่เราจะไว้ไอ้เนี่ยอะไรนะเออตู้ตู้เซฟมันควรจะไว้ตรงไหนดีอะคะ
ครับในลักษณะตู้เซฟนะครับ
อืม
ให้วางในทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้ครับ
ทิศตะวัน ตะวันออก
ครับโทษนะครับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรครับ
เฉียงใต้ แปดสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะอาจารย์
แปดสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์เจ็ดหมู่ที่เท่าไหร่คะ
หมู่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดค่ะ
หมู่เจ็ดตำบลอะไรคะ
ค่ะใช่ค่ะ ตำบลบึงพระค่ะ
บึงพระ โอเคค่ะ
ค่ะ
ครับ ในลักษณะตรงนี้เนี่ย
อาจารย์คะที่อาจารย์บอกว่าที่ตะวันออกตรงนั้นมันเป็นเป็นเป็นห้องน้ำค่ะแล้วเราจะไปวางตู้เซฟยังไงอะคะ
ถ้า ครับ ตอนนี้ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นในตำแหน่งของตำแหน่งทรัพย์อยู่ด้วย
อ๋อ
นั่นนะคะทำไงดีคะ
นะครับ
แล้วจะแก้ยังไงดีคะ
อาจารย์
ให้วางตำแหน่งที่อยู่ใกล้ตำแหน่งห้องน้ำมากที่สุดครับ
อาจารย์ อื
ใกล้ห้องน้ำมากที่สุดเหรอ
ม
ครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
อาจจะ
ได้
อาจจะต้องมีการแก้ไขกันนิดนึง
ต้องมีการปรับครับตรงนี้จริงๆ
ปรับยังไงอะคะอาจารย์
ถ้าให้ละเอียดนะครับต้องปรับฮวงจุ้ยภายนอกภายในนะครับและตำแหน่งห้องแต่ละห้องนะครับ ครับ
อืม
หรอ
ใช่ครับ
แล้ววิธีปรับอาจารย์จะบอกได้ไหมคะ
การปรับจริงๆนี่มันต้องเหยียบในพื้นที่ดินแล้วถึงจะ
อ๋อ
อืม
สามารถพูดคุยใน
อ๋ออาจารย์ต้องต้องเข้ามาดูเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ส่วนรายละเอียดต่างๆใช่ครับ
ใช่
คะ
เพราะว่าในช่วงเวลาเนี่ยมันจะไม่พอครับ
ค่ะ
อ๋อ
ในในในรายการนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
โอเคเข้าใจ
ก็คือ อันนี้จริงหลายคนอาจจะคิดว่าอาจารย์ทำไมบอกไม่หมด
ครับ
อันนี้จริงคือมันเป็น เราต้องเห็นสถานที่จริงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะมันจะมีความละเอียดของในลักษณะฮวงจุ้ย
ใช่
ในลักษณะของวันเดือนปีเกิดของเรานะครับในลักษณะพลังธาตุแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านโลกวิญญาณเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ
ค่ะ คุณนัทก็ต้องต้องแก้ใน
ก็มีทั้งสองส่วนอยู่ครับ
อาจารย์
ส่วนของห้องน้ำนิดนึง
แล้วแล้วอาจารย์คะแล้วบ้านเลขที่ที่บอกไปแปดเก้าทับหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ในลักษณะเนี่ยคนที่อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยถ้าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการคุยการเจรจาหรืองานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยประสบความสำเร็จสูง
อื
นะครับคือคนที่อยู่บ้านหลังนี้จะเดินทางบ่อยใช่ไหมครับ
ม คนในบ้านเดินทางบ่อยไหมคะคุณนัท
ค่ะค่ะก็ก็แฟนเดินอย่างเดียวค่ะ
ครับนั่นแหละครับ
อืม
<laughs> ในที่ตรงนี้ดีครับในที่ทางเนี่ยดีเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีเพียงแต่ว่า
แฟนเดินทางอย่างเดียวค่ะ
อืม
ฮวงจุ้ยในบางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกอยู่หรือยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ
อาจารย์คะจะถามนิดนึงในห้องนอนมันมีห้องน้ำในตรงด้วยอะค่ะอาจารย์คิดไหมคะ
ครับ ครับตรงนี้ก็ปรับในลักษณะพลังธาตุครับอย่างในห้อง
แล้ว อ๋อ
ห้องนอนมีห้องน้ำด้วยเนี่ย
มีห้องน้ำ
ค่ะ
ก็ ตรงหน้าห้องน้ำนะครับไอ้ติดมูลี่ที่เป็นรูปภูเขาหรือรูปน้ำตกครับ
อืม
หน้าหน้าห้องน้ำใช่ไหมคะ
หน้าห้องน้ำครับ
ใช่ค่ะ
และที่จะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าเกิดว่า ทางด้านพลังธาตุนะครับเราอาจจะใช้เกลือ
ค่ะ
วางในห้องน้ำสักสี่ทิศนะครับเพื่อที่
ค่ะ
เพื่อที่จะดูดพลังธาตุที่ไม่ดีนะครับ
สี่ทิศนี่คือสี่สี่มุม
สี่มุมครับ
สี่มุมห้องน้ำเป็นเกลือเกลือเม็ดใหญ่
ครับ
เกลือ
ใช่ไหมคะเป็นเกลือ
ครับเป็นเกลือ
เอาเกลือเม็ดใหญ่ด้วยเหรอคะ
สินเทาเลยเกลือเม็ด
ครับ
อ๋อ
จะดูดซับพลังธาตุที่ไม่ดีครับ
อาจารย์ อาจารย์คะแล้วทีนี้ในห้องนอนเนี่ยค่ะมัน
อืม
ครับ
มีเสาเยอะเหลือเกินเสาแล้วเสานี่มันเป็นมุมแหลมด้วยแล้วมันชนกับเตียงเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ส่งผลครับ
ทำไงดีอะคะ
ทำให้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี
นั่นน่ะสิคะทำแล้วนี้มีทางแก้ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ อันนี้แก้ในส่วนหนึ่งก็ใช้คริสตัลนะครับที่เป็นเหลี่ยมๆกลมๆเหลี่ยมๆนะครับ
อืม
ในการวางแต่มันมีตำแหน่งการวางนะครับ
ถ้าเป็นมูลี่ได้ไหมคะอาจารย์บางที่จะมีคริสตัลที่เป็นเขาทำเป็นมูลี่อะค่ะอาจารย์
ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีในตำแหน่งการวางอยู่ครับ
อืม อ๋อ ควรจะวางตรงไหนคะ
ครับ ต้องดูในห้องเลยว่า
อืม
ในเหลี่ยมตำแหน่งเนี่ยการหันนี่อยู่ยังไงครับ
อ๋อก็คือเป็น
มันต้องชี้จริงๆครับ
ตอนนี้อาจจะแก้ได้ด้วยการนำคริสตัลไปวางไว้ในห้องก่อนเพื่อความอาจจะช่วยบรรเทาได้
ใช่ครับ ครับ
ในประมาณหนึ่ง ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ ห้องนี้มีเสาเยอะบ้านหลังนี้
เสาเยอะแล้วก็
แต่เนี่ยค่ะเมื่อกี้แล้วจะแก้ยังไงคะอาจารย์ห้อง ห้องน้ำไปอยู่ตรงตำแหน่งสินทรัพย์
ตำแหน่งทรัพย์ก็ดีเนี่ยในการแก้เนี่ย บางคนเนี่ยก็จะเอา กระปุกออมสินไว้ในห้องน้ำเลยครับ
อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งใช่ใช่
เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าในตำแหน่งที่รองลงมาก็คือตำแหน่งที่อยู่ใกล้ห้องน้ำ
อืม
ครับ
ก็คืออาจจะแก้ด้วยการเอากระปุกออมสินวางในห้องน้ำแต่ตู้เซฟอาจจะอยู่ข้างๆห้องน้ำ
ว่า ครับ ได้ครับตรงนี้
อืม ก็คือนี่ก็เป็นวิธีการแก้ในเรื่องของตำแหน่งสินทรัพย์ที่ดันไปมีห้องน้ำซึ่ง
ครับ
อาจารย์บอกว่าเป็นห้องที่ไม่ดีเพราะว่าเป็นห้องที่ชำระร่างกายรับรับรองรับสิ่งสกปรก
ครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะใช้น้ำพุในการวางครับเพราะน้ำพุเนี่ยเป็นกลางนะครับสามารถที่จะปรับให้เกิดความสมดุลได้
ค่ะ วางวางตรงไหนคะวางในห้องน้ำหรือว่าวาง
มันต้องมีตำแหน่งการวางจริงๆตรงนี้ต้องชี้ครับว่าตำแหน่งที่มันมันเสียอยู่หรือมันไม่ดีอยู่ปรับแก้ด้วยการใช้น้ำพุ
อืม ค่ะ
แต่ต้องดูในหลักพลังธาตุด้วยว่าตรงนี้เป็นธาตุอะไรนะครับใช้น้ำพุวางได้ไหมครับ
ค่ะ อันนี้ก็อยากจะฝากทริคอันนึงถึงคุณผู้ชมทางบ้านว่าในการดูฮวงจุ้ยหรือว่าดูหมอดูนะคะควรที่จะให้เวลาหน่อยไม่ใช่ว่า
ครับ
จัดปุ๊บเปลี่ยนเลยอย่างนี้เราเราจะต้องมีเวลาในการรอว่าเราปรับแล้วมันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเราฟังมาจากหลายคนก็อาจจะสงสัยอาจารย์มีอะไรแนะนำสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของการจัดวางห้องไหมคะ
ครับ ครับ ครับสำหรับการจัดวางห้องนะครับเมื่อเราการทำการปรับแล้วเนี่ยบางทีจะให้ เห็นผลตันตาไปในวันสองวันก็ไม่ได้นะครับอาจจะใช้เวลาสามเดือนหกเดือนหรือใช้เวลาเป็นปีอันนี้ขึ้นอยู่กับหนึ่ง
อืม
ตามวันเดือนปีเกิดตามดวงชะตาของคนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับ สถานที่ด้วยที่ส่งผลครับอาจใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะบางทีวิธีสไตล์การดูของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ครับใช่ครับ
ในเรื่องของการวางห้องอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อย่างที่บอกว่ามุมห้องอะค่ะมันมีที่ไม่ดีหลายมุมในบ้านอย่างน้อยเนี่ยที่เห็นอยู่ก็บางบ้านก็สี่มุมสี่มุมอยู่แล้วแน่นอน
ครับ ครับ
วิธีการแก้ถ้าสมมุติว่าเราดันห้องนอนเราอยู่ตรงที่ตำแหน่งไม่ดี
ครับ
เราจะแก้ยังไงได้ไหมคะอาจารย์
ในหลักเนี่ยอาจจะย้ายห้องแต่ถ้าย้ายไม่ได้จริงๆนะครับตรงนี้เนี่ย เราก็หาสิ่งที่แก้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้ฮวงจุ้ยเสียเยอะมากนะครับสู้ทุบบ้านและทำใหม่ดีกว่า
อืม
มันยังมีอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องทุบบ้านนะครับ เป็นวิธีการพลิกแผ่นดินใหม่ล้างอาถรรพ์ฝังขุมทรัพย์นะครับทำให้รวยได้เร็วนะครับ
อืม
ตรงนี้มีอีกวิธีหนึ่งครับ
จะสังเกตเห็นว่าตรงกลางบ้าน
ครับ
ในในที่อาจารย์ว่าเนี่ยตรงกลางบ้านเนี่ยจะเป็นที่ว่าง
ตรงกลางบ้านนี่คือจุดศูนย์กลางนะครับ
ค่ะ เป็นอย่างนี้แล้วถ้าสมมุติว่าบางบ้านเกิดมีมีมีอะไรแบบอาจจะเป็น อาจารย์เคยเห็นไหมคะบ้านบางบ้านจะมีห้องน้ำอยู่กลางบ้าน
ครับ
จะเป็นแบบบ้านสองชั้น
ครับ
ห้องน้ำอยู่อยู่ตรงส่วนตรงกลางของบ้านเลยแล้วก็เป็นบันไดขึ้นไปข้างบน
ครับ
อยู่ขึ้นทางหลังห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วคืออย่างนี้มันจะส่งผลอะไรไหมคะอาจารย์
ส่งผลไม่ดีครับ ก็บอกว่าถ้าอยู่ตรงกลางบ้านเนี่ยทำให้สุขภาพร่างกายคนที่นั่นเนี่ยแย่อาจจะเกิดโรคร้ายได้
อืม
เช่นโรคมะเร็งหรือ อัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ
อ๋อ
และที่สำคัญเนี่ย ถ้าเกิดว่าจุดตรงกลางที่เป็นศูนย์รวมนะครับ มีพลังเนี่ยถ้าบ้านหลังไหนมีเสาเอกหรือเสากลางบ้านนะครับ จะดีมากๆ จะมีความมั่นคงอยู่และร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับ
อืมแล้วถ้าไม่มีอยู่อยากจะมีเติมได้ไหมคะอาจารย์
ทำได้ครับ เราสามารถที่จะทำเป็นเสาขึ้นมาได้ เพื่อจะทำให้เกิดความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองนะครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดบางบ้านตรงกลางบ้านรกอย่างนี้คะอาจารย์
ครับ ต้องจัดนิดนึง ถ้าตรงกลางบ้านนี่รก นั่นหมายถึงว่าจะมีแต่เรื่องวุ่นๆ หรือมีภาระหน้าที่ที่ต้องแบกอย่างหนักอยู่ตลอดเวลานะครับ
อื ม
จะติดขัดในหลายๆอย่างได้นะครับ
ค่ะค่ะวันนี้ค่ะเวลาของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของเราก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะวันนี้ดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดและอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดารวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ